สวัสดีค่ะพี่น้องจอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้รายงานสดๆนะคะ บรรยากาศรอลุ้นเลขพี่น้อง ที่หมอชิตค่ะพี่น้อง
นั้น
เฮาสิมาลุ้นว่า แปดสี่สิมาอีกบ่พี่น้อง ระวังมันออกออมสินไปแล้วนะคะแปดสี่กับสี่ศูนย์มันสิตามมาไทยหรือเปล่า จะมาหรือไม่นะคะพี่น้องรอลุ้นค่ะ
นะ
มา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 นั่งนักนักนะ
อีกโดน
เออ
อีกโดน
โอ้ยสิท้ายเจ้าเฮียอยู่นี่
กันอะไรอีกโดน
อาจจะ stop ไว้ตอนท้ายหลายๆช่วงแล้ว stop ไว้
เพื่ออันเพื่ออัน
บ่ดอก
รับตัวหนารับตัวหลัง
ไฟดีแล้ว
ฮอดศูนย์แล้วไปพ่อ
ว่าแล้วผมขึ้นละ
อันนี้สองตัวมันสามตัวนี่
ศูนย์แล้วบ่
ครับ
อ่ะไม่ได้เป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังก่อนจ้าแล้วก็ยังมารางวัลลาง
จกออกมาว่าง
บอ
ลอตเตอรี่บักหลายใบ
เขาสิว่าเขาซื้อหลายใบ
ให้กระดามา ถือร้ายต้องกูมีปัญญาสื่อเนาะ
อะไรจังนี่
คนมีตังค์เขาบ่ได้
ทายยัง
ทายแล้วจ้า
บ่บ่บ้าได้คนมีตังค์
บอกครับ
บอกจังไดก็บ่ผิดได้คนมีตังค์
บอกครับ
เห็นบ่เดี๋ยวพี่
ไอ้ บอ
คนมีตังค์บอกจังไดก็บ่ผิดแม่นบ่
เออเว้าเว้าครับไอ้เจ้าสารเพิ่นน่ะ
สาธุเด้อ
เจ้าสารเจ้าสำนักเพิ่นเว้าจังไดก็เว้าบ่ได้ดอก
เจ้าที่ เตรียมเตรียมน้ำมัน
สิห้ามก็บ่ได้ดอก
เดี๋ยวเตรียมน้ำมันเด้อ
อ่า
มาเผา เผาสาร
เออเว้ากับเจ้าเจ้าสำนักเจ้าศาลบ่ได้ดอกว่าสิ่งไหนก็ห้ามเพิ่นบ่ได้สิน้อยสิหลายก็ขึ้นอยู่กับเพิ่น
เย้
โอ้ซ้อมไว้บ่
ชอบครับ จะซื้ออะไร
ฮะ
จะซื้ออะไร
ศูนย์ห้าสี่
โอ้ยซื้อคือหนูเลย อันเดียวกันเลยค่ะ
ห้าสี่สี่ห้าอ้าวสื่อบอก
หนูซื้อศูนย์หาสี่หาสี่ศูนย์
ตัว ตัวให้ห้าสี่ห้าสี่อยู่บ่
แล้วก็
แม่ให้พ่อซื้อหา
แล้วก็ซื้อ
ห้าสี่สี่ห้าสี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หก
สี่อยู่
หนึ่งศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์แปด
หนูซื้อหนึ่งศูนย์เจ็ด
เลขดัง ศูนย์แปดแปดศูนย์
แปดศูนย์บ่ได้เอา
ไอ้เขาให้มาตัวเดียวไหมก็เลยซื้อปกติบ่ซื้อเลขเลยพอดี
อันนี้สามตัวหนาสิออกแล้วพี่น้อง
โอ้ ยลูกชายมาหา
ดามจังไทยแต่บ่ดามตัวบ่ไทยมาแล้ว
ศูนย์เก้าหนึ่งก็ดูเรียกนานนะให้เด็กห้องทองก็เนี่ย
โอ้ซื้อใบเดียวกับกาเอาเลยบ่เดียวนี่
เอาก็เอาแล้วเนาะได้ทุนขึ้นแหม
ได้ศูนย์เก้า
ทักให้เราโทรศัพท์เขาไปใส่ปะ
ศูนย์หนึ่ง
เก้าหนึ่งสาม เลขคืองามแท้
เรียกยังเนี่ย
หนึ่งสามคนก็ซื้อได้
ผมยังเรียงนาอยู่
รางวัลเลขหน้าสองครั้งแล้วก็เลขท้ายสองครั้ง
เนาะทำไม
น่านี่นี่
นานวะนี่
เลขหน้ารอบที่สอง
สาม สามห้า
โอ้ย
แล้วคือยังเห็นวะ
เลขคือเป็นบึ้นเป็นหาม
ฮะ
นะ
คือยังเห็น
ใคร
สามสามหามพี่น้องเลขหนาค่ะเลขหนาลอตเตอรี่
เจ้า คือยังแนมเห็นตัวหน่อยๆทอปิดใช่ไหม
เพลงเอา
ค่ะพี่น้องเลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่ค่ะพี่น้อง
กินเขาก็ลงแล้ว แต่พวกเรา
ตัวใดเนาะ
มา
เอาพอ ออกแล้วตอนนี้เลขอะไรเอ่ย
สามตัวหลัง
เออ
ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า
ฮะ
หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
โอ้เลขศูนย์หนึ่งเก้าหนูไปอยู่หน้าพุ่น
เขาเตอร์ศูนย์หนึ่งเก้าทั้งหนา
ศูนย์หนึ่งเก้าอยู่หน้า
เอากระไรเงินตัวนั้น
เอามันออกหลัง
ได้หลอดปืนเนาะ
<laughs> มันออกหลังแม่พ่อหนูซื้ออยู่หน้าแม่หน้าลอตเตอรี่แม่
หลัง
แต่ไฟว่าสองตัวมันอาจจะออกแปดเก้าอ่ะ
โอ้ย <laughs> เป็ดเก่าก็ไม่ได้ซื้อดิ
เออ
มา
ออก
สามสี่เก้า
สี่เก่าก็บอกเลยแล้ว
มาแล้วมาแล้วมันมาจอดแล้วพ่อ
ออกสามสี่แปดแล้ว
ประมาณสามสี่แปดมันน้ำพรนะ
เออเอาแล้วตอนนี้
นี่
มามีมามีมามีเราไปเล่นนักสี่แปด
เป็นสี่แปดคนคือเป็นสี่สี่เก้าจักตัว
ออกยัง
ยังบ้านออกนี่สิออกล่างนี่ละนี่
อ๋อให้ตื่นเต้น
เตรียมกรีดเลย
นี่นี่นี่ออกเลขรถพยาสุภาพนี่สองตัวนี่ แปด
ครับนี่
เออ
มาละพี่น้องสองตัวล่างค่ะบัดนี้
มาแล้วมาแล้ว
รุ่นพร้อมกันค่ะพี่น้อง
ขาเสอ่อนลึก
โอ้ยมัน
มาแล้วนั่น เขาเปิดแล้วซองตรงนี้
ทั้งอื่นกรีดละไปละ
สอง
ทั้งพุ่นกรีดละพุ่น
เท่าไหร่
แม่โดม
ข้างหน้ามาแล้วเนาะ
เตรียมไพ่ปอดไว้นะ
ข้างหน้าก็โทษทัดดิ
ว่าเรื่องเลขหาก็
มาอยากเล่นแม่โดมไปอยู่นี่แม่โดมเป่าดัก
มาแล้ว
เออ
เลขนานวะ
สอง
หก
เลขสองตัวเลขล่างค่ะ
ตัว
หกสาม
ว้าวหนูซื้อหกสี่
ว่ายตกรถคันเนี่ยเนี่ย
คันไหน
คันเก่าที่เขาบอกอยู่
หกสามดิ
เออ
หกสามอีนี่นะ
อ่าซื้อหกสี่
โอ้ย
คอยซื้อหกสี่
คันของเฮาขี่
โอ
เออแต่หก้สามรถคันเท่าเครียดล่ะ
ย
กระเทยบอกว่า
เออแกว่าฟันเกี่ยวกับรถอีกหล่ะยังมาอยู่
แตก
เราแหละ
โอ้
รอบแรก
ย
แตกครับแตกแตกแล้วเรียกไปที่เรียบร้อย
ป้าซื้อหกสี่ตัวเก่าหกสามกระโหลกคันเก่าคันเก่าเฮาเลย คันพ่อโก้น่ะ ฟันอยู่บ้านเนี่ยก็มาขึ้นรถนั่นหมอเห็นที่ว่าเคยบอกบอกว่านี่
รุ่นนี้ว่ารุ่นนี้
เรื่องนี้เหลือบน
ไอ้จอยเขาก็ยังว่ารถคันเก่าเขาจะออกเนาะ
เขายังมารถสิออกคันเก่าบ่ย้ายยังมาอยู่นี่เพราะว่าเลขทะเบียนเราสามสี่สี่หก
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึบตึบ
เออ
ดีมันออกหกทีตัวเก่าเนาะ
เออ ให้มันให้มันออกจริงแหละบ่เสียใจ
บ่เสียใจเลย
เออ
นี่เด้ในฝันในว่ารถคันเก่าเนี่ย
นะ
<laughs> ทะเบียนมันสามสี่สี่หก
โอ้ยมันจะหลายตัว
แมนบ่มักหกสามเลยไม่ชอบสามเลยงวดเนี้ย
แต่อยากออกเลขบนอยู่เยอะ แปดห้า
บัดนี้ยังบัดนี้รางวัลที่หนึ่งกันว่าบัดนี้
แมนจ้า
แต่ว่าก็เหลืออีกตัว จับหกหน่วยแล้วมาเปิดมีลุ้นทุกงวดครับ
มีรุ่นค่ะเพราะว่าล่างบ่เบิ้ลคันล่างบ่เบิ้ลนี้
ไม่ถือ ไม่ถืองวดนี้งวดหน้าเราก็เอามาฟาดตังซอรอเซเลไม่ก็ได้
บ่สลอสแลจังไดมาหลุนซอยเนาะ
ผู้จัดการก็มาหลุดเหมือนกัน
มาเอาใจพอมาเอาใจซอยพอกันใส่เลยเนี่ย
เออ
เขาไม่ได้รุ่นเด็กเขาเจ็บเขาดังครับ งานนี้แตกไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยแน่ลอกแล้ว
เอาคือบอลง
แน่โอ้ยลอกแล้ว
ไอ้นี่รักยังนี่
รัก
อันนี้ลักลักสิบจ้ะ
รักสิบ
แมน
เออลอกแล้วลอก
ล็อกแล้วล็อกแปดลงแล้ว
แล้ว ลอกแล้ว
ล็อกแปด
เออแปดมาแล้วเออ
เออ
ผู้ใดหลอก ผู้ใดหลอกไปรับก่อน
โอ้ลักอย่างนี้ ลักหมื่นบ่
เอาแล้วตอนนี้
พร้อมแล้วจะเปิดแอบนะบัดนี้
ลักหมื่น
เอาแล้วตอนนี้พ่อกานต์ชัยกำลังใจจดใจจ่อกับโทรศัพท์
เอาแล้ว
กระโดดเด้อ ได้
กระโดด
ตีแปดตี
ลุกขึ้นได้ป่ะนี่
กระโดดได้ยัง
ลูกว่าได้กับขาจังแล้วว่ะ
ครับ
ขาแข็งแล้วบีบแล้วตอนนี้นวดแล้วครับนวดแล้วนวดขาไปแล้วตอนนี้
ทางพุ่นอุ้ยล่ะอีหยังเนาะออกอย่างน้อยทางพุ่นอุ้ยล่ะ
ฮึบ
เออ
เอาเลยพี่เรา
เออ
แนมไปใกล้ได้ไหม
เออ เออ
เออ
เออ เอาไหมครับตอนนี้มาหรือเปล่า
หาหนึ่ง
สามตัวตรง แทนสามตัวตรงแทนเลขรถเขาเก้าหาหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
เมเต็มตีนเลย
เลขสามตัวตรง
อารมณ์เต็มตีนเลย
เก้าหาหนึ่งเลขรถเขาแทน
เป็นยังแล้วมันจะใช้เก่าหาหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
แล้วมันใส่
เลขรถเขาทะเบียนรถเขาโอ้ย
สัวเก้าห้าหนึ่ง
ได้อยู่
เก้าห้าหนึ่งเป็นยังไงล่ะเอ็มร้อยห้าสิบ
สามตัวตรง ติดหาพันแล้วก็ได้หาหนึ่งหนึ่งหาอีก โอ้ยพี่น้องมาแล้วได้งวดรถละพี่น้องขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อค่ะ
ซื้อหา
ก็พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่ในค่ะก่อนเบิ่งก็ได้อค่ะพี่น้อง